คลิปนี้นะคะสำหรับคนที่ทานผลิตภัณฑ์จากแอป Droprich ครบ 7 วันแล้ว แล้วก็ทำเป็นวิดีโอก่อนทานระหว่างทาน 7 วันแล้วก็หลังทานนะคะ รวมทั้งหมด 9 คลิปด้วยกัน เราจะรวมเป็นคลิปเดียวกันตัดต่อที่แอปนะคะ CapCut ค่ะ กดไปที่แอป CapCut ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ กดที่โปรเจกต์ใหม่ แล้วให้เราเลือกวิดีโอนะคะ ก่อนทาน แล้วก็ตามด้วย 7 วันนะคะ 1 2 3 4 5 6 7 แล้วก็ปิดท้ายด้วยหลังทานนะคะ กดเพิ่มนะคะ ด้านล่างขวามือ วิดีโอทั้งหมดก็จะมาที่ CapCut นะคะ ทั้งหมด 9 วิดีโอด้วยกัน ซึ่งวิดีโอแรกเนี่ยจะเป็นวิดีโอก่อนทาน แล้วก็ระหว่างเนี่ยก็จะเป็นวิดีโอ 7 วัน ท้ายสุดก็จะเป็นวิดีโอหลังทานนะคะ ตรง CapCut เราตัดออก ซึ่งคลิปก่อนกับหลังเนี่ยเราจะใช้เป็นเสียงของเราเลยนะคะ แต่ในตรงกลางเนี่ย 1 ถึง 7 เนี่ยเราจะใช้เป็นเสียงดนตรีค่ะ แต่ว่าคลิปเนี่ยมันยาวรวมกันเนี่ยประมาณ 8 นาที ให้เราตัดคลิปออกให้เหลือไม่เกิน 5 นาที แต่ว่าหัวกับท้ายไม่ต้องตัด ให้เริ่มตัดตั้งแต่ทานวันที่ 1 วิธีการตัดเนี่ยให้เราจิ้มไปที่คลิปวิดีโอ 1 ครั้งให้มันเป็นกรอบแบบนี้ มันจะมีหัวสีขาวๆแล้วสามารถเลื่อนได้เห็นไหมคะ เลื่อนได้แบ่งฉากได้เห็นไหมคะ แบ่งฉากเนี่ยตัดให้คลิปมันแบบพอดีนะคะ ให้คลิปมันแบบว่าดูแล้วแบบเห็นถือผลิตภัณฑ์ เห็นชงผลิตภัณฑ์ เห็นดื่มผลิตภัณฑ์ เห็นดื่มน้ำเปล่าแบบนี้ค่ะ แล้วก็สามารถตัดแต่งได้เลยนะคะ ตรงนี้ ทั้ง 7 วันนะคะ ต้องทำตรงนี้ทั้ง 7 วันต้องทำอาจจะตรงนี้อาจจะใช้เวลานิดนึงนะคะ เพราะว่าจะทำให้ดูทั้ง 7 วันเลย ตัดแต่งคลิปแบ่งฉากนะคะ ให้มันไม่เกิน 5 นาทีให้มันไม่เกิน 5 นาที นี่คิดโชว์ทานผลิตภัณฑ์นะคะทุกวันตัดทุกวันเลย สมมติอันนี้ตัดให้ดูเฉยๆนะคะ เห็นไหมคะ ตัดหัวตัดท้ายแบ่งฉากทำได้หมดนี่แบ่งฉากตรงนี้ แล้วก็ตัดหัวตัดท้ายอีกนะคะได้ เพราะเราไม่ได้ใช้เสียง ตรงนี้เราไม่ได้ใช้เสียง จะใช้เป็นเสียงดนตรีเอานะคะ เราจะใช้เป็นเสียงดนตรี ตัดแล้วให้มันแบบว่าเห็นแล้วแบบมองเห็นภาพชัดเข้าใจนะคะ ว่าทานผลิตภัณฑ์นะคะ เช็คผลิตภัณฑ์ ดื่มน้ำเปล่าแบบนี้ค่ะดูซิ ตัดหัวตัดท้ายนะคะตัดทุกวันนะคะ อันนี้สมมติเนี่ยใกล้เสร็จแล้วเอาวันสุดท้าย ให้มันอยู่ไม่เกิน 5 นาทีนะคะ นี่วันสุดท้ายแล้ว ตัดไปนะคะ แล้วให้มัน ตัดแล้วให้มันเห็นภาพที่มันชัดเจนด้วยเหลือประมาณ4นาทีตรงนี้นะคะเหลือประมาณ4นาที เอาสัก4นาที4 3อะไรได้หมดนะคะ แต่เราสามารถตัดให้มันแบบ ดูแล้วมันยังอยู่เป็นในคลิปเดียวกันอะเนี่ยตัดได้หมด โอเค ประมาณ4นาที หลังจากที่เราได้คลิปแล้วนะคะ เราได้คลิปแล้วปุ๊บเนี่ยซึ่งคลิปหัวกับคลิปท้ายเนี่ยยังอยู่เหมือนเดิมเพราะเราจะใช้เสียงของเราเองแต่ตรงกลางเนี่ยเราจะใช้เป็นเสียงดนตรี ทีนี้เราจะไปเอาเสียงดนตรีก่อนนะคะเสียงดนตรี ให้เรากดนะคะด้านล่างเห็นไหมคะ นี่เพิ่มการสร้างเสียงเพิ่มการสร้างเสียงเครื่องหมายบวกแล้วก็ไปกดคำว่าเสียง หลังจากนั้นให้เราเลือกเสียงแล้วแต่เราชอบเลยนะคะผมเลือกเป็นร่าเริง แล้วก็เอาเลือกเป็นสีเหลือง เสียงนี้เนี่ย จะความยาวเนี่ยเราต้องดูด้วยว่ามันเท่ากับจำนวนคลิปหรือเปล่า เห็นไหมคะเนี่ยมันน้อยกว่าจำนวนคลิปใช่ไหม แต่ว่าคลิปแรกเนี่ยเราไม่ใช้เสียงเพราะฉะนั้นกดไปที่เสียงเนี่ยแล้วก็เลื่อนเลย เลื่อนเลยค่ะเพราะเราจะใช้แค่ตรงนี้ เริ่มจากเสียงดนตรีเนี่ยตั้งแต่คลิปวันที่1อันแรกเนี่ยเราจะไม่ใช้อันแรกเนี่ยเราจะใช้เป็นเสียงเราเอง เพราะฉะนั้นคลิปตรงนี้เนี่ย มันสั้น เสียงดนตรีเนี่ยมันสั้นกว่าคลิปทำอย่างไรนะคะมันสั้นกว่าทำอย่างไรให้เราไปกดครอบ1ครั้งสีขาวแล้วก็ไปกดคำว่าคัดลอก มันก็จะเพิ่มมาอีก1อัน เมื่อเรากดคำว่าคัดลอกเนี่ยเสียงดนตรีเนี่ยมันจะเพิ่มมา ซึ่งมันจะยาวเกินเห็นไหมคะแล้วก็ลบออก เพราะว่าอันหลังเราจะไม่ใช้เสียงดนตรีเราจะใช้เสียงพูดอยู่ประมาณนี้ อยู่ประมาณนี้นะคะ โอเคแต่ทีนี้เสียงเนี่ย เราดูระดับเสียงก่อนความดังนะคะ ระดับเสียงเนี่ย ตรงเสียงเนี่ย ระดับเสียง ให้เราเลือกเนี่ยอย่าดังเกินนะคะประมาณ 8 9 อยู่ประมาณนี้8ละกัน อันที่1 8กดบันทึก แต่มันมี2ช่องอย่าลืมนะคะช่องสุดท้ายช่องสุดท้ายก็ CapCut ตรงนี้ตัดออกนะคะ ช่องสุดท้ายก็ ระดับเสียงก็8เหมือนกัน8 9แบบประมาณนี้นะคะกดบันทึกแต่ด้านบนเนี่ยมันจะมีเสียงอยู่ ด้านบนเนี่ยมันมีเสียงทุกอันเลยเสียงเรานี่แหละ แล้วเราต้องการจะลบเสียงเราแต่อันแรกเราจะไม่ลบเราจะมาอันที่ อันแรกเป็นคลิปแรกที่พูดก่อนทานแต่ว่าคลิป7วันเนี่ยเราจะลบเสียงเราก็กดไป1ครั้งแบบนี้ แล้วมันจะมีคำว่า ระดับเสียงเห็นไหมคะ เรากดคำว่าระดับเสียงเนี่ย ตรงนี้ให้เราปิดเสียงเนี่ยเราปิดแบบนี้เลยนะคะ ปิดเสียงหมดเลยนะ ปิดหมดเลย ปิดนะคะ เนี่ยปิดไปแบบนี้เลย ไม่เอาเสียง โอเคนะคะ ดูซิว่ามันปิดหรือยัง ปิดหรือยัง โอเค ทุกอันปิดหมดเลยนะ เพราะเราจะใช้เสียงดนตรีหมดเลยนะคะ โอเค อันนี้จะเป็นคลิปเสียงของเราเองนะคะ อันแรกอันสุดท้าย อันแรกกับอันสุดท้ายจะเป็นเสียงของเราเอง อันนี้จะเป็นเสียงของเราเองนะคะ อันนี้ระดับเสียง อยู่ที่ 8 โอเค ข้างบนล่ะ อีกครั้งหนึ่ง ค่อยๆไปหาคำว่าระดับเสียง โอเค ปิดเสียงหมดแล้ว อันนี้ก็คือเปิด อันนี้เปิดของเราเปิดสุดไปเลยนะคะอันแรกกับอันท้ายเปิดสุดไปเลย
สวัสดีค่ะก่อนทานไฟเบอร์นะคะ
ก็ลองฟังเสียงดูนะคะ วันเบาก็เปิดสุดไปเลย นี่ อันนี้เปิดสุดไปเลย โอเค
สวัสดีค่ะ
เพราะฉะนั้นมันจะได้เสียง
หลังจากที่ทานไฟเบอร์ครบ 7 วันแล้วนะคะพุงหมาน้อยก็ไม่มีค่ะ
แรกนะคะคลิปแรกกับคลิปสุดท้าย
น้ำหนัก
แล้วก็ตรงกลางจะไม่มีเสียง จะเป็นแค่เสียงดนตรีนะคะ กดบันทึก หลังจากนั้นเมื่อเราได้แบบนี้แล้วนะคะ ทำอะไรต่อไป ให้เราใส่นะคะ ใส่ข้อความนะคะ ใส่ข้อความ กดย้อนกลับก่อน กดย้อนกลับ ตรงตัว T ข้อความเห็นไหมคะ เราสามารถพิมพ์ข้อความได้ตรงตัว A เนี่ย พิมพ์ได้ เราอาจจะพิมพ์ว่า ก่อนทาน พิมพ์ว่าไฟเบอร์ก่อน ไฟเบอร์ดีท็อกล้างลำไส้ สมมุติตัวอย่างนะคะ ไฟเบอร์ดีท็อก ไฟเบอร์นะคะ ดีท็อกล้างลำไส้ แบบนี้ล้างลำไส้ แล้วเราก็สามารถที่จะเลือก ฟอนต์เนี่ย ก็คือมันไม่ได้แตกต่าง เพราะมันเป็นภาษาไทยไม่เป็นไร สไตล์ก็สามารถที่จะเลือกได้ จะเอาสไตล์ไหน สีแบบไหนเห็นไหมคะ สีเนี่ยมันก็จะเปลี่ยนเป็นสไตล์ แล้วแต่เราชอบ เดี๋ยวโค้ชเอาธรรมดาก่อนละกันนะคะ เลือกไปที่เอฟเฟกต์ อะไรที่มันเป็นโปรเนี่ย เราจะไม่เลือกเพราะมันจะเสียเงินนะคะ แต่โค้ชจะเลือกเป็นสีประมาณนี้ละกันนะคะ สีแบบ สีธรรมดาตรงนี้ละกันเนี่ย เห็นไหมคะ มันจะมีให้เลือกเยอะเห็นไหม สี นี่ สีแล้วแต่เราเลือก เห็นไหมคะ แล้วแต่เราเลือกเลยตรงนี้ ก็เลือกเป็นอันนี้ละกันนะคะ เป็นอันนี้ละกัน นี่เราก็จะเลือกไฟเบอร์ดีท็อกล้างลำไส้ แล้วก็อีกข้อความหนึ่งโค้ชก็จะพิมพ์คำว่า อีกข้อความหนึ่งนะคะ ตรงนี้ก็จะพิมพ์คำว่าก่อนทาน ก่อนทาน นี่ไฟเบอร์ดีท็อกล้างลำไส้ก่อนทานเราก็สามารถเลือกตัวหนังสือและตัว อักษรเลยเลือกได้หมดเช่นตัวนี้ค่ะ ตัวข้อความนี้ใช่ไหมคะมันมีเอฟเฟกต์ให้เลือกสีใช่ไหม และมันก็จะมีภาพเคลื่อนไหวด้วยนะ เช่นเราต้องการให้อันเนี้ย เคลื่อนไหวเป็นแบบนี้เห็นไหมคะได้หมดเลยนะแล้วแต่เราชอบเป็นแบบนี้
สวัสดีค่ะ ก่อนทานไฟ
หรือว่าเป็นแบบนี้
สวัสดี
นี่เห็นไหมคะ แต่อย่าไปเอาโปรนะโปรเนี่ยเราจะเสียตังค์
สวัสดี
โปรเนี่ยเราจะเสียตังค์นี่ไฟเบอร์ดีท็อกล้างลำไส้ก่อนทาน
สวัสดี
ตรงก่อนทานเนี่ยเราก็เลือกได้จะเป็นแบบนี้ไหมเนี่ยเราเลือกได้เห็นไหมคะ
สวัสดีค่ะ ก่อนทานไฟ
ประมาณนี้ สีสันเอฟเฟกต์ถ้าเราไม่ชอบสีเราก็อยากจะเปลี่ยนเราก็เปลี่ยนได้ เราอยากจะเปลี่ยนเราก็เปลี่ยนได้เห็นไหมคะ เราก็สามารถเปลี่ยนได้ ก่อนทานเนี่ยยกตัวอย่างแบบนี้ ก่อนทานเนี่ยนะคะเขาน้ำหนัก56แล้ว ก็จะพิมพ์ว่า ก่อนทานนะคะน้ำหนัก56กิโลกรัม56กิโลกรัม แล้วก็ ขับถ่ายยากเขาบอกขับถ่ายยาก มีพุงหมาน้อยพุงหมาน้อยนะคะ มีพุงยื่นแล้วกันเดี๋ยวหมาน้อยคนไม่รู้จัก มีพุงยื่น นี่ประมาณนี้ แล้วเราก็สามารถที่จะเลือกได้นะตรงเนี้ยเราจะให้อยู่ เช่นไฟเบอร์ตรงเนี้ยเราจะให้อยู่ตรงแค่ไหนอยู่ให้แค่นี้สีขาวใช่ไหมคะเฉพาะคลิปที่ พูดก่อนทาน คำว่าก่อนทานแล้วก็เลื่อนเลื่อนเลื่อนเห็นไหมอยู่แค่นี้ แล้วก็ตรงน้ำหนักแล้วก็หัวเท่ากันเห็นไหมคะ มาเท่ากันแต่เราสามารถเลือกเป็นเอฟเฟกต์ได้ตรงเนี้ยเราสามารถที่จะเลือกเป็น ตรงตัวเอฟเฟกต์ นี่เอฟเฟกต์เนี่ยเราสามารถเลือกกลับไปเลือกเอฟเฟกต์ได้ว่าเราจะเอาเอฟเฟกต์แบบไหนเคลื่อนไหวแบบไหน ก็แล้วแต่เราเลย
ระบบขับถ่ายไม่ค่อยดี
นะคะ นี่
สวัสดีค่ะก่อนทานไฟ
แล้วแต่เราเลย สีสันเลือกได้หมดนะคะเลือกได้เลยแล้วแต่เราชอบ นี่ แล้วแต่เราชอบเลยเห็นไหมคะ อย่างนี้ก็ได้ เมื่อเราได้แบบนี้แล้วกด เครื่องหมายติ๊กถูก ได้แล้วนะ1อันต่อไป step ต่อไปเห็นไหมคะ เราใส่วันที่1ข้อความ เราใส่ว่าวันที่1ทานวันที่1ไง แล้วก็เลือกเอา เอฟเฟกต์อะไรใส่เอฟเฟกต์ได้นะคะ อย่าไปเอาเอฟเฟกต์ที่มันมี วันที่1ที่มันมีโปรเราไม่เอาเพราะว่าเสียตังค์ สไตล์เราจะไม่เลือกแบบนี้ก็ได้นะคะ เราจะไม่เอาจะเอาแบบนี้ก็ได้แล้วแต่เราเลือกอ่ะเอาง่ายๆก่อนละกันเป็นแบบนี้อ่ะวันที่1อ่ะวันที่1แบบนี้เลย วันที่1นะ เอาง่ายๆแบบนี้เลยวันที่1แล้วก็เลื่อนมานะคะให้พอดีกับวันที่1นี่ของวันที่1นี่นะคะ แล้ววันที่2เราก็ทำไปเหมือนเดิม เห็นไหมคะนี่วันที่1แค่นี้ใช่ไหม วันที่2เราก็ทำไปเหมือนเดิม วันที่2เราก็ทำไปเหมือนเดิมว่าวันที่2วันที่2ก็ทำไปเหมือนเดิมวันที่2จนกระทั่งนะคะ วันสุดท้ายยกตัวอย่างวันสุดท้ายหลังทาน แล้วก็ใส่ไปหลังทานนะคะ อันนี้เขาหลังทาน ใส่ตัวเอฟเฟกต์ไปเลือกไปนะคะเลือกประมาณนี้แล้วกันหลังทานนี่ จากน้ำหนักของเขาเนี่ยนะคะหลังทานนะคะ น้ำหนัก7วันนะ น้ำหนัก เหลือ54กิโลกรัม นี่อันนี้ของเขานะคะ54กิโลกรัม แล้วก็เลือกเอฟเฟกต์ได้ ประมาณนี้ประมาณนี้แล้วกันเหลือ54กิโลกรัม หลังทานเพราะจะมีเสียงเขาพูดอยู่แล้วนะคะตรงนี้กดบันทึกนี่ทำให้ดูก่อนแต่พี่ใส่1-7เรียบร้อยนะอันนี้เราก็ใส่แค่นี้พอ เห็นไหมคะมันก็จะช่วงแค่นี้เห็นไหม นี่1-7ก็ใส่วันที่เอาเองนะคะอันนี้ทำให้ดูเฉยๆ ก็ทาน7วันแบบนี้ โอเคนี่เราก็จะได้เป็นคลิปเห็นไหมคะเราก็จะได้เป็นคลิป แต่1-7แล้วก็ใส่เองนะ1แล้วก็เสียงดนตรีเนี่ยมันก็จะขึ้นแบบนี้ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นเสียงพูดหลังจากจบแล้วไปวันที่1ใช่ไหม วันที่1ก็ไม่มีเสียงพูดเป็นเสียงดนตรี2 3 4 5 6 7ไม่มีเสียงพูดเป็นเสียงดนตรีแต่พอมาคลิปสุดท้ายเห็นไหมคะคลิปสุดท้าย นี่คลิปสุดท้ายก็จะเป็นเสียง พูดของเราแล้วก็ผลลัพธ์นะคะน้ำหนักเหลือ54กิโลกรัม แล้วก็โล่งท้องสบายท้องเขารู้สึกโล่งท้องสบายท้อง โล่งท้อง สบายท้อง โล่งท้องสบายท้องโอเค แบบนี้ ให้อยู่ที่เหมือนเดิมนะคะ นี่อยู่แค่นี้ เห็นไหมคะนี่คือการทำคลิปง่ายๆ ตรงนี้เราไม่เอาลบออก หลังจากนั้นเนี่ยเราได้เป็นคลิปแบบนี้แล้วเนี่ย ถ้าว่าเรามีคลิปแบบนี้แล้วใช่ไหมคะเราก็ไปกดบันทึกก่อน บันทึกเก็บไว้ก่อนมันก็จะไปอยู่ในคลังรูปภาพ อันนี้คือ step ง่ายๆนะคะ step ง่ายๆมันก็จะไปอยู่ในคลังรูปภาพแบบนี้ เดี๋ยวรอก่อนนะคะ เพราะว่าเราต้องทำทั้งหมด 3 อย่าง พอเราทำคลิปเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราจะต้องตัด รูปภาพให้เป็น 3 ต่อ 4 แล้วก็ทำการ ตัดเฉพาะรูปภาพเอาไว้แปะ เพราะว่าเดี๋ยวคลิปต่อไปเนี่ย มันจะเป็นคลิปที่เป็นเขาเรียกว่าเป็นภาพพื้นหลัง มันจะมี 3 ชั้น เป็นภาพพื้นหลัง แล้วก็วางซ้อนด้วยวิดีโอ วางซ้อนด้วยภาพที่ตัดแล้วนะคะ อันนั้นคือคลิปที่ 2 คลิปต่อไป แต่เราจะต้องคลิปแรกเนี่ย เราจะต้องตัด วิดีโอเนี่ย 9 วันเนี่ย ให้อยู่ในคลิปเดียวกัน แล้วก็ช่วงต้นเนี่ยเป็นคลิปพูดของเราก่อนทาน 1 2 3 4 5 6 7 ตรงกลางเนี่ย เป็นคลิปทาน 7 วัน แต่ไม่มีเสียงเราพูดจะเป็นเสียงดนตรี คลิปสุดท้ายเนี่ยจะเป็นคลิปนะคะ เสียงพูดผลลัพธ์เอาทานแล้วเป็นอย่างไร เพราะว่าในนั้นก็จะมีใส่ตัวเลขเห็นไหมคะใส่เขาเรียกว่าใส่ตัวหนังสือคำพูดไปด้วยเสร็จสิ้นเราก็จะได้คลิป อันนี้คือเสร็จแล้ว1อันนะคะคลิปวิดีโอก็จะไปอยู่นี่ที่เราทำเนี่ยก็จะไปอยู่ตรงนี้เห็นไหมคะ ก็จะไปอยู่ตรงนี้ ต่อไปให้เราเนี่ยนะคะตัดรูปภาพให้เป็น3 ต่อ 4 เพราะเดี๋ยวเราจะไปวางเป็นพื้นหลัง ให้เราเลือกที่รูปภาพมาปกติแบบนี้แล้วกดไปที่แก้ไข กดไปที่แก้ไขตัดขอบกดอีก1ครั้งนะคะให้เราเลือกเป็น3 ต่อ 4เนี่ยเดี๋ยวมันจะมีตัวรูปตั้งแบบนี้แล้วก็เลือกเป็น3 ต่อ 4ภาพมันจะสวยเลื่อนซ้ายเลื่อนขวาได้เห็นไหมคะสมมุติเลื่อนแบบนี้แล้วกัน แล้วก็กดเสร็จสิ้น เพราะฉะนั้นรูปที่ได้จะเป็นขนาด3 ต่อ 4เพราะเดี๋ยวเราจะไปทำคลิปต่อไป หลังจากนั้นเราจะตัดรูปภาพเนี่ยเอาเฉพาะ ผลิตภัณฑ์ตัดภาพพื้นหลังทิ้ง เพราะว่าเดี๋ยวอันนี้เราจะไปใส่ในคลิปที่2อันสุดท้ายสุดนะคะเราจะต้องไปที่แอปตัดพื้นหลังก่อนนะคะแอปนี้นะคะ กดเข้าไปเลยหลังจากนั้นให้เราไปเลือกที่โหลด a photo นะคะ เราก็จะไปเลือกรูป ที่เราต้องการจะตัด นะคะเราก็จะไปเลือกรูปที่เราต้องการจะตัด เราเอารูปนี้ละกันนะคะรูปนี้ใช่ไหม เราไม่เอาคนใช่ไหมเราไม่เอาคนนะเราจะเอาแต่รูปสินค้า ตัดเฉพาะรูปสินค้า ประมาณนี้ เราก็กดดันด้านขวามือบน เขาก็จะตัดรูปสินค้าให้กับเราแล้วก็กดดัน รูปสินแล้วก็เซฟจะไปอยู่ที่ไหนคะจะไปอยู่ที่คลังรูปภาพ มันจะเป็นแบบโปร่งแสง เพราะฉะนั้นเรามี3อย่างพร้อมแล้วมีภาพพื้นหลัง3 ต่อ 4มีคลิปวิดีโอที่เราตัดเสร็จเรียบร้อยแล้ว แล้วก็จะมีภาพ สินค้าที่โปร่งแสงที่มันไปแปะข้างหน้าได้คลิปต่อไปก็จะเป็นคลิปที่สอนทำภาพพื้นหลังเอารูปนี้ไปวางแล้วก็เอาวิดีโอวางทับตามด้วยรูปนี้วางทับ3ชั้นด้วยกันนะคะคลิปนี้ก็แบ่งปันเพียงเท่านี้นะคะหวังว่าพี่ๆทุกคนจะทำได้นะคะแล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ